โอเค อย่างที่ผมเคยพูดไปว่า ผมไม่ดูถูก rank S หรอก ผมรู้ว่า rank S เก่งขนาดไหน แต่ว่าได้ยินมาดูถูกกันนี้ก็ อารมณ์เสียเหมือนกันนะ <laughs> ผมชอบญี่ปุ่นนะ แต่ไม่ชอบคนนี้ว่ะ <laughs> ก็หาพูดได้เหมือนกันแหละ ความจริงคืออยากเห็นฝีมือ อยากเห็นฝีมือหัวหน้ากิลของฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละ จริงๆคืออยากเห็นฝีมือของหัวหน้ากิลฝั่งญี่ปุ่นเฉยๆนั่นแหละที่พูดไปว่าบรรลุเป้าหมายแล้วเนาะโอเคความรู้สึกที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งเหมือนกันของซอง แต่ว่าเป้าหมายหลักๆใหญ่ๆเลยอะยังไงมันก็เรียกว่าบรรลุแล้วอะแต่ว่าแน่นอนละพอบรรลุมันก็ต้องมีความคิดที่ว่ายังจำเป็นต้องไปเป็น hunter อยู่ไหมหรือยังจำเป็นต้องแบบพยายามฝึกให้เก่งขึ้นหรือแข็งแกร่งขึ้นอยู่ไหมแน่นอนว่าความคิดตรงนี้มันต้องเด้งเข้ามาในหัวซองอยู่แล้วแต่ปัญหาใหญ่จริงๆมันก็คือเรื่องของระบบ ผมไม่เชื่อว่าการที่แบบพอซองแม่งบรรลุเป้าหมายแล้วแบบระบบมันจะยอมแบบว่าอ๋อโอเคน่าจะพอแล้วสินะได้เลยเชิญเลยเพื่อนโชคดีนะบ๊ายบายมันคงไม่ทำงี้หรอกใช่ไหมล่ะก็เลยจะบอกว่ายังไม่รู้เป้าหมายแต่ก็สิ่งที่มั่นใจก็คือระบบมันไม่ยอมปล่อยซองไปแน่ๆถึงจะไม่รู้ว่าอยากให้ซองทำอะไรก็แล้วก็ขอชื่นชมในตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ดีมากๆใน Solo Leveling สำหรับผมแน่นอนเรื่องงานภาพถึงแม้อาจจะมีที่ พูดจากมุมของคนที่ได้เห็นความเห็นของคนที่อ่านไปแล้วนะอาจจะมีปัญหาหรือดราม่าที่แบบปรับเปลี่ยนหรือตัดอะไรบ้างก็ว่าไปแต่ถ้าเรื่องฉากต่อสู้อ่ะผมคิดว่าทำดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพูดในมุมแบบในช่วงเนื้อหาตรงส่วนนั้นหรืออะไรเงี้ยผมขอยกตอนนี้ให้เป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของ Solo Leveling เลยเกี่ยวกับเรื่องแม่อะไรเงี้ยแล้วแบบเป้าหมายก็บรรลุแล้วก็เลยแบบว่ายกให้เป็นตอนที่ดีที่สุดเลยสำหรับผมดูทรงมาอย่างนี้แล้วผมว่าอาทิตย์หน้าไอ้ 4v4 เนี่ยมีโอกาสเดี๋ยวนะใครลงบ้างนะกูลืมแม่งเพิ่งดูเมื่อกี้มึงลืมกันเลยตอนแรกผมอาจจะคิดว่าประธานอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ชนะที่เหลืออาจจะร่วงไอ้ดูถูกไม่ได้สักคนเลยวะแต่ฝั่งนู้นก็ดูแล้วก็ประมาทไม่ได้อีกผมตีให้ร่วงฝั่งละ2คนแล้วกันน่าจะร่วงฝั่งละ2คน <laughs> คาดการณ์แบบว่าพอดีพอดีไม่ต้องแบบใครเก่งกว่าใครแม่งเลยจบวัดกันที่เหลี่ยมไปเลยยังไงมันก็เป็นการสู้ตะลุมบอลใช่ไหมล่ะมันไม่มีกฎที่ว่าห้ามเข้าไปเสือกในกรณีซัดกันตัวๆไงแต่ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้เห็นฝีมือชาฮันเตอร์ละแต่เดี๋ยวนะชาฮันเตอร์นี่เขาใส่อะไรนะจำได้ว่าตอนที่ซองต่อสู้กับกิบะเหมือนตอนนั้นมีพูดว่าความเร็วนี่เหมือนกับชาฮันเตอร์ปะชาอินนี่น่าจะสาย assassin ปะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ 2-2 ไปจบ 2-2 ไปแต่ว่าคนที่ยืนยังยืนอยู่ที่ชนะผมไม่ชัวร์หรอกแต่คิดว่าต้องมีชาในนั้น อ่ะกูอวยไปเลย ขออวยไว้ก่อนว่าคนนี้รอดแน่นอนแต่ก็จริงๆตอนแรกแอบคิดว่าเฮ้ยอยากให้ซองได้มาเล่นด้วยนะถือว่าวัดฝีมือกันไปเลยแบบคร่าวๆอะไรเงี้ยแต่ก็มานึกทีว่าถ้าเกิดแม่งมันมีคนเผลอแบบว่าตอนสู้กับซองแล้วเผลอไปจริงจังแบบจริงจังแล้วจนเผลอไปปล่อยจิตสังหารใส่ซองในชิบหายเลยนะ ชิบหายเลยนะกำลังพลแรงนี่ยิ่งน้อยอยู่แต่ไม่รู้ว่าจำนวนนี้จะไปชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยก็เกิดเสียไปอีกก็ชิบหายกว่าเดิมอีกแล้วก็อย่างที่รู้แบบถ้าเกิดภารกิจให้ค่าขึ้นมาเนี่ยคือยังเป็นต้องทำอย่างเดียวด้วยไงน่าจะถูกแล้วที่ซองไม่ได้ลงแต่กฎมันก็ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับเวทหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเนาะถึงแม้ว่าความสามารถซองนี่พละกำลังความเร็วการต่อสู้หรือต่างๆนานาแม่งแทบจะเรียกว่าเป็น rank S ในสายนั้นเลยอะ <laughs> เป็น Necromancer ที่มีทุกอย่างไอ้ที่ เอานั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเป็นว่าตอนนี้เป็นตอนที่ดีที่สุดใน Solo Leveling สำหรับผม ไปละ จ้ะ